สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการขอบสนาม Vet KU นะครับ episode นี้ก็จะเป็น episode ที่พิเศษอีก episode หนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์คนสวยของคณะเรานะครับ หลาย ๆ ท่านคงเคยได้ยินคำว่าคนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง
คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง
เนี่ยครับ original ตัวจริงเสียงจริงมาหาพวกเราแล้วนะครับในวันนี้นะครับ วันนี้ขอเรียนเชิญพบกับรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดรทัศนีเจริญทรงนะครับ สวัสดีครับอาจารย์กิ๊กครับอาจารย์กิ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม วันนี้อาจารย์กิ๊กนะครับจะมาพูดคุยกับพวกเราในแนวทางของเรื่องหลาย ๆ ท่านคงจะทราบแล้วว่าตอนนี้คณะเรามีการฝึกอบรมในส่วนของสัตวแพทย์ประจำบ้านนะครับ ก็ตอนนี้เรามีหลายสาขาเลยเนาะของอาจารย์ทัศนีก็จะเป็นรับผิดชอบในส่วนของสัตวแพทย์ประจำบ้านสาขาอายุรศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ทัศนีลองเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่า สัตวแพทย์ประจำบ้านเนี่ยมันคืออะไรครับ แล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ สัตวแพทย์ประจำบ้าน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ resident นะคะ ก็ เป็นสัตวแพทย์เนี่ยแหละที่ผ่านการฝึกอบรม
ครับ
จากหลักสูตรของ Residency Training Program นะคะ
อืม
โปรแกรมนี้หรือการฝึกอบรมเนี้ยจริงๆแล้วต้องขอย้อนความเป็นมาที่จุดเริ่มต้นก่อนนะคะ ก็คือ
40 ปีที่แล้ว
ไม่น่าจะถึงนะคะ จากสัตวแพทยสภา
อ๋อครับผม
จากสัตวแพทยสภาเนี่ยก็มีเจตนารมณ์อะค่ะ
ครับผม
ของสัตวแพทยสภาเนี่ยที่มุ่งหวังที่จะทำให้เกิดการพัฒนาในวงการวิชาชีพนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้
อืม ครับ ครับ
กับประชาชนก็คืออยากให้สัตวแพทย์เนี่ยมีความรู้ความชำนาญการทางด้านการประกอบวิชาชีพเนี่ยมากขึ้นเพื่อที่จะ
ครับ ครับ ครับผม
ให้อนุมัติบัตรหรือวุฒิบัตรเพื่อแสดงความรู้ความชำนาญทางด้านการประกอบวิชาชีพทางสัตวแพทย์นะคะ
อืม ครับ
ก็น่าจะจุดเริ่มต้นตรงนั้น แล้วก็เป็นที่มาว่าพอ สัตวแพทยสภาเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าควรจะมีก็มีการคุยกับสถาบันต่างๆที่มีคณะสัตวแพทยศาสตร์
อืม ครับ ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยก็มีคณะนี้
อืม
ซึ่งทางคณะเราเนี่ยก็
ครับ
ด้วยความเพียบพร้อมนะคะ
ครับผม
ก็สามารถที่จะเป็นสถาบันที่จะเปิดหลักสูตรการฝึกอบรม
ครับ
อันนี้ได้ค่ะ
ครับเพราะตอนนั้นพร้อมทั้งบุคลากรด้วยแล้วก็สถานที่นะครับแล้วก็จำนวนเคสต่างๆเนาะเราตอนนั้นเราจะพร้อมมากๆในการที่จะเปิดโครงการฝึกอบรมนี้นะครับ
ใช่ค่ะ น่าจะ น่าจะทำได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็น่าจะเป็นในส่วนของวิทยาลัยชำนาญการของสัตวแพทยสภาใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะ ก็คือพอสัตวแพทยสภามีเจตนารมณ์อันนี้แล้วเนี่ยก็มีการก่อตั้งวิทยาลัยวิชาชีพการสัตวแพทย์ชำนาญการแห่งประเทศไทยขึ้นมาค่ะ
อืม ครับ อืมครับ
ก็รับผิดชอบเกี่ยวกับทางด้านมาตรฐาน แล้วก็ดูแลการฝึกอบรมแล้วก็มีการสอบเพื่อให้คุณหมอเนี่ยที่ผ่านการฝึกอบรมจากสถาบันต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
เข้ามาได้รับการประเมินแล้วก็เพื่อที่จะให้วุฒิบัตร
ครับ ครับผม
นะคะหรือววเพื่อแสดงความรู้ความชำนาญการทางสัตวแพทย์
ครับ อืม ครับผมโหเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยนะครับประเทศไทยเราก็จะมีสัตวแพทย์ที่เก่งขึ้นชำนาญในด้านสาขามากขึ้นเพื่อไปบริการประชาชนต่อไปนะครับทีนี้ปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่ผมเกริ่นไปมาแล้วเมื่อกี้เนาะว่ามันมีหลายสาขามากอาจารย์กิ๊กพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้สาขาปัจจุบันที่ของเกษตรเรารับผิดชอบอยู่อะมีสาขาอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีอายุรศาสตร์นะคะศัลยศาสตร์ค่ะพยาธิวิทยา
ครับ อืม แล้วก็สูติศาสตร์เนาะอีกอันหนึ่งครับ
แล้วก็ สูติศาสตร์หรือเวชศาสตร์ระบบสืบพันธุ์
อื มครับผม
ค่ะ อันนึงที่ขาดไปก็จะมีในเรื่องของสัตวแพทย์สาธารณสุข
อืมที่เรายัง
ยังไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าจริงๆสาขาในประเทศไทยมีทั้งหมด5สาขานะครับแต่ว่าของเกษตรเราจริงๆแล้วก็รับผิดชอบในส่วนของ4สาขานี้เป็นหลักนะครับโดยเราพบว่าอายุรศาสตร์กับศัลยศาสตร์น่าจะเป็นสาขา2สาขาแรกเนาะที่เราเกษตรเราเปิดขึ้นมาที่เรารับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้ฝึกอบรมรุ่นแรกๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับก็น่าจะผ่านมาได้หลายปีแล้วน่าจะมีผ่านมาหลายรุ่นแล้วทีนี้
ก็เริ่มต้น
ครับผม
ตั้งแต่ปี6 63 2563ค่ะ
อืมครับผม
นั่นคือรับเป็นรุ่นแรก
อืม ครับครับผมก็ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าสาขาเรามีสาขาอะไรบ้างเนาะหลักๆที่เราฝึกอบรมอยู่การเรียนนะครับการเรียนการฝึกอบรมของคุณหมอที่จะเข้ามาเรียนในส่วนของสัตวแพทย์ประจำบ้านเนี่ยมันต้องเรียนยังไงบ้างครับ
ก็ใช้ระยะเวลาในการเรียนทั้งหมด3ปี
ครับ
นะคะไม่ต่ำกว่า3ปี
อืม
ซึ่งใน3ปีเนี่ยเขาก็จะวนอยู่ ในเขาเรียกว่าสถาบัน
สถาบันหลัก
สถาบันหลักเนี่ยแหละนะคะ หรือรวมกับสถาบันสมทบหรือสถาบันรองด้วยก็คือไม่น้อยกว่า3ปีหรือ156สัปดาห์นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็การเรียนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ เริ่มต้นจากความรู้ทั่วไปเลยนะคะความรู้ทั่วไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
clinical research methodology นะคะคล้ายๆกับการเรียนปริญญาโทเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับผม อืมครับผม
แล้วก็มี biostatistics นะคะ
อืม
มี seminar มี journal club พวกนี้ก็จะรวมๆกันประมาณ 10 สัปดาห์นะคะ
ครับ
ผ่านตรงนี้เป็นขั้นพื้นฐานและทุกสถาบันจะต้องมีเหมือนกันหมด
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะวนเข้า ในด่านของความรู้ที่จำเป็นที่จะต้องผ่านไปให้ได้
อืม ครับ
หลักๆเลย internal medicine หรืออายุรกรรมทั่วไปนะคะ
ครับ
อันนี้เยอะสุดเลยทุกสถาบันส่วนใหญ่จะกำหนดไว้ไม่น้อยกว่า
ครับ
60 สัปดาห์นะคะ
อืม
แล้วก็มีเฉพาะทางทางด้านทั่วๆไป ก็จะมี
โรคหัวใจโรคประสาทอะไรเงี้ย
ระบบประสาท neurology ของอาจารย์นิรุตนะคะมี oncology นะคะ
ครับผม
cardiovascular dermatology diagnostic imaging
ครับผม อืม
emergency และ critical care unit พวกนี้รวมๆกัน
อื ม
unit ละ 4-6 สัปดาห์นะคะ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงความรู้ เล็กๆน้อยๆที่จำเป็นไม่แพ้กันก็คือเป็นเรื่องของ anatomy clinical pharmacology clinical pathology พวกนี้ก็จำเป็นจะต้อง
อืม ครับ
ผ่านด้วย แล้วก็มีอีกเล็กๆน้อยๆที่เป็นหน่วยเฉพาะทางที่คณะเราที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเราเนี่ยที่สามารถที่จะรองรับได้ก็ยกตัวอย่างเช่น Exotic นะคะก็คือสัตว์พิเศษ
อืม ครับ
ก็ส่งไปวนด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ทางด้านของระบบพิเศษของทางด้านตา Ophthalmology Urology นะคะ
อืม
Gastrointestinal แล้วก็
ครับ
Endocrinology วนๆนี้อีก 28 สัปดาห์ รวมๆกันรวมอีกอันหนึ่งก็คือทางด้านของ การศึกษาด้วยตัวเองก็คือ Self Study เพราะว่าในขบวนการการเรียนทั้งหมด คุณหมอจะต้องนำมาเขียนร่วมด้วย ก็คือเขียนเป็น
อืม
report
ครับ
เป็น บันทึกเคสที่ตัวเองได้ทำการตรวจวินิจฉัยรักษามานะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีการทำเขาเรียกว่าทำงานวิจัย
ใช่ต้องมีงานวิจัยด้วยอืม
ทำเป็นเหมือนกับส่งเป็นงานตีพิมพ์งานตีพิมพ์แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปร่วมกันนำเสนอข้อมูลทางด้านงานวิจัยกับ
ตีพิมพ์ใช่ ครับ
conference หรืองานประชุมวิชาการต่างๆด้วยทั้งหมดนี้อีกนับรวมๆกันอีก 14 สัปดาห์ รวมกันทั้งหมด 156 สัปดาห์ใน
โอ้โห ครับ
3 ปีค่ะ
ครับผมโหฟังแล้วแบบเข้มข้นมากๆนะครับเป็นการเรียนที่แบบน่าจะคนที่เข้ามาเรียนเข้ามาฝึกอบรมนี่น่าจะต้องได้อะไร กลับไป
มากๆค่ะ
มากๆเลยครับผมเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ได้อย่างดีอย่างดียิ่งเลยนะครับก็ถ้าคุณหมอสนใจนะครับคือคนที่จะเข้ามาเรียนได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับที่จะเข้ามาฝึกอบรมในส่วนของสัตวแพทย์ประจำบ้านเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณหมอที่สนใจก็สามารถจดได้เลยนะคะ เพราะว่า <laughs> คุณสมบัติมันค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
อันแรกเลยนะคะก็คือมีประสบการณ์
ครับ อืม
ทางด้าน
ประสบการณ์ทางด้านคลินิกเนี่ยเหรอครับอ๋อ
ใช่ค่ะทางด้านวิชาชีพทางด้านคลินิกจากสถาบันหรือหน่วยงานที่สัตวแพทยสภา
ครับ
ให้การยอมรับรับรอง
ครับ
อยู่ตรงเนี้ยไม่น้อยกว่า 2 ปี
อืม
หรืออันที่2ได้รับการผ่านเพิ่มพูนทักษะ ก็คือ internship program
อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้จากสถาบันที่สัตวแพทยสภารับรองเช่นกัน
ครับผมอืม
อันนี้ไม่น้อยกว่า 1 ปี
ครับ
หรืออันที่ 3 4 ยกตัวอย่างเช่น เคยได้รับประกาศนียบัตรบัณฑิต หรือปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิต หรือเทียบเท่าหรือสูงกว่า ก็เป็นอีกคุณสมบัติหนึ่งที่สามารถเข้ามาเรียนได้
อืม อืม ครับก็ดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็จะมีประสบการณ์แล้วก็มีอาจจะมีคุณวุฒิพื้นฐานมาเพื่อเข้าสมัครเรียนตรงนี้ได้นะครับก็ผมคิดว่าเป็นช่องทางที่ดีเนาะถ้าเราอยากจะต่อยอดให้เรารู้สึกว่าแบบชำนาญขึ้นเก่งขึ้นมีความรู้มากขึ้นได้เจอเคสมากขึ้นนะครับ
ใช่
นะฮะแล้วทีนี้การที่จะหลังจากเรียนแล้วเนี่ย3 ปีที่เราเก็บเคสทำงานวิจัยตีพิมพ์แล้วเนี่ยการที่จะได้ไปสอบเพื่อรับรองวุฒิบัตรเนี่ยเรามีขั้นตอนยังไงบ้างครับเรื่องการสอบเนี่ยครับ
คือ จะไม่ขอตอบสำหรับในสาขาอื่นๆเพราะว่าแต่ละสาขามีความต้องการหรือการวัดคุณสมบัติเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ทางด้านอายุรศาสตร์เนี่ยก็จะมีการสอบหลังจากที่เราเก็บเวลาและสั่งสมประสบการณ์
ครับ
มีการเขียนบันทึก
ครับ
หรือใดๆที่ทางเราเนี่ยได้กำหนดให้แล้วเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องไปสอบ ทางอายุรศาสตร์เนี่ยจะมีการสอบทั้งหมด 4 หมวด
อืม
นะคะ โดยช่วงมกราคมของทุกปีจะเป็นการสอบ
ครับ
2 หมวดแรกก่อน ก็คือหมวดที่ 1 ก็จะว่าด้วย ในเรื่องของวิชาการ
อืม
จากหนังสือเล่มใหญ่เล่มหนาๆเล่มหนึ่ง
ครับ อืม
จาก Ettinger นะคะเป็น Internal Medicine เป็นคัมภีร์คู่มือของหมออายุรกรรมเลยเล่มหลักนะคะ
ไปจิงเจอร์อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ ครับผม เล่มหลักเล่มหลัก ใช่ครับ ครับทุกคนต้องอ่านให้จบ
ทุกคนต้องอ่านให้จบค่ะ
<laughs> ครับผม
7,000 หน้าก็ต้องอ่านนะคะ
ครับผม
อันนั้นคือหมวดที่ 1นะคะ
ครับ
ต้องผ่าน
ฮะ
หมวดที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของ journal journal ย้อนหลังเราจะใช้
อืม
journal ของ Veterinary Internal Medicine นะคะเป็น
อื ม
journal หลักอีกเช่นกัน
ครับ
journal นี้ก็คือก็ต้องผ่าน
อืม
นะคะ ก็จะเป็น ในระดับความรู้ที่จริงๆคุณหมออะค่ะ
ครับ
ในขณะที่เราทำการเรียนเนี่ย
อืม
คุณหมอจะได้เข้า journal club อยู่แล้ว
ครับ เรามีอืม
จะมีการรีวิวมีการ discussion มีการสรุปว่า journal เนี้ยมีจุดอ่อนจุดแข็ง
ครับ อืม
มีอะไรที่เราต้องมาคุยกัน discuss กันบ้างอยู่แล้ว
ครับ ครับพวกนี้ก็จะแบ่งเบาภาระคุณหมอเนาะไม่ต้องไปนั่งอ่านทุกอันนะมีเพื่อนมาอ่านแล้วก็มานั่ง discuss กันนะเอาประเด็นแบบขมวดที่แบบสำคัญสำคัญของ
ใช่
paper นั้นมา
ใช่
คุยกันอะไรเงี้ยดีมากๆเลยครับ
ค่ะใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งหมวดแรกที่เป็นในเรื่องของtextbook
ครับ
ตำราหลักนั้นก็อยู่ใน
ครับ
book club
ครับผมแล้วก็มี book club เหมือนกันอืม
ก็ช่วยกันทุกๆ chapter นะคะ
โอ้ดีมากเลยครับ
แล้วก็ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ
ครับ
มีหมวด 3 หมวด 4
อืม
ที่จะต้องผ่านไปให้ได้ หมวด 3 จะว่าด้วยการ diagnosis ก็คือวินิจฉัย และหมวด
อืม
4 คือว่าด้วยการ treatment
ครับ
นะคะก็ diagnosis และ treatment เนี่ยก็จะอยู่ในเขาเรียกว่า อยู่ใน consensus นะคะได้ด้วยอยู่ในหนังสือได้ด้วยนะคะคุณหมอก็จะต้องผ่านหมวด3หมวด4ไปให้ได้ซึ่งหลายๆคนที่หลังจากที่ไปแอบสัมภาษณ์นะเขาบอกว่าหมวด3หมวด4เนี่ยคือหมวดถนัดของคุณหมอเหล่านี้จริงๆเพราะว่าเขา
ครับครับ อืม ครับ อืม
ได้ทำงานเขาทำอยู่แล้วเขาอ่าน
ครับทำอยู่แล้วอืม ครับ
เขาศึกษาใดๆเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของเขาอยู่แล้วนั้นหมวด3หมวด4 ส่วนใหญ่ก็จะผ่านไปได้ง่ายๆ
อืม จริงจริงครับ
แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งอันที่ไม่ได้นับอยู่ใน 1 2 3 4 นี้ก็คือเป็นเรื่องของการนำเคส
ครับ
ที่เขาเจอเนี่ยใน3ปีเนี่ยก็คือเลือกเคสที่เขา ถูกใจว่าเนี่ยแหละคือเคสที่เขาควรจะนำมาเสนอให้กับกรรมการสอบเนี่ยอีกหนึ่งเคสนะคะเป็นเคสที่คุณหมอเตรียมมาเขาเรียกว่า
อืม
known case เตรียมมาทั้งหมดเลยแล้วทางกรรมการเนี่ยก็จะมีการออกข้อสอบเพื่อที่จะสอบแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งเป็น
ครับผม อืม
unknown case
อันโนนอืม
นะคะพวกนี้ก็คือเหมือนกับเรารักษาอยู่ในห้องแต่ว่ามันเป็นแห้งเนาะแต่ก็มีการถามตอบกัน
ครับ ใช่ เจอกันหน้างานเลยไม่ต้องเตรียมมาก่อน
ใช่ ใช่ค่ะก็ ทั้งหมดนี้คือเป็นด่านสุดท้ายในการสอบเมื่อผ่านตรงนี้ไปได้แล้วคุณหมอก็จะได้รับเกียรติรับศักดิ์ศรีของวุฒิบัตร
ครับ อืม
เพื่อแสดงความรู้ความชำนาญการทางสาขาอายุรศาสตร์ซึ่ง
อืม
คุณหมอเก่งมากๆถ้าผ่านไปได้
ครับผม โอ้โหสุดยอดมากนะครับก็คือคนที่ผ่านนี่ต้องเป็นระดับแบบ top top จริงๆคือสุดยอดจริงๆครับที่ผ่านได้เพราะว่าอย่างที่เกริ่นไว้ที่อาจารย์กิ๊กเกริ่นไว้เนาะการเรียนก็เข้มข้นการสอบก็เช่นกันนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ของเราเนี่ยอย่างที่อาจารย์กิ๊กเกริ่นมาแล้วว่าเรามีตั้งแต่ปี 2563 เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็ผ่านมาประมาณ 3-4 ปีแล้วเนี่ยทีนี้ของเราเนี่ยของเกษตรเราเนี่ย มีการสอบผ่าน ไปกี่รุ่นแล้วกี่คนแล้วอาจารย์กิ๊กพอจะเล่าให้ฟังได้บ้างไหมครับ
ก็ทั้งหมด4ท่านค่ะ
ครับ
2รุ่นแล้วค่ะที่ทำการสอบไป
อืม
นับตั้งแต่ปี 63 แต่เราก็กำลังทยอยแพ็กเกจจิ้งเพื่อนำส่งออกสู่สังคมนะคะอีก10ท่านในแต่ละปีนี่ตั้งแต่
ครับ ครับผม ครับ
63 จนกระทั่งถึง 67 ณปัจจุบันเนี่ยเรารับทุกปีปีละ
ครับ อืม ครับ
2 ถึง 4 ท่านนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ถือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกต่อสังคมทุกปีค่ะ
ครับผมครับผมก็ สัตวแพทยสภาน่าจะชื่นใจกับการเรียนการสอนทางด้านของ สัตวแพทย์ประจำบ้านของเกษตรเรานะครับจริงๆคนที่เข้ามาเรียนคุณหมอที่เข้ามาเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนนะครับทั้งอายุรศาสตร์ศัลยศาสตร์สูติศาสตร์แล้วก็ของพยาธิวิทยาของเรานี่แบบ สุดยอดจริงๆครับแต่ละท่านที่เข้ามาเรียนนะวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูผลงานติดตามผลงานของพวกเราไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอยากจะให้อาจารย์กิ๊กลองบอกซิว่าทิศทางของการเรียนการสอนสัตวแพทย์ประจำบ้านของเราเนี่ยในอนาคตมันจะไปในทิศทางไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วทิศทางมันต้องค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะคะก็คือถ้าสอดคล้องและล้อกับสัตวแพทยสภาและ
ครับ ครับ
สถาบันต่างๆที่ตอนนี้เราทำงานไปด้วยกันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการ
อืม ครับ
ส่งเสริมแล้วก็เพิ่มจำนวนสัตวแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการในสาขาแต่ละด้านอย่างอายุรศาสตร์แล้วคือเราต้องการที่จะ
อืม
ต้องการคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอายุรศาสตร์นะ
ครับ
แล้วก็พวกนี้มันก็จะส่งผลต่อการพัฒนาในเรื่องของมาตรฐานนะคะในเรื่องของมาตรฐานการวินิจฉัยโรคหรือรักษาสัตว์ป่วยนะคะทางด้านอายุรกรรม
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็คือมันไม่ใช่แค่ระดับ ชาติระดับประเทศเราแล้วก็คือเราทำเพื่อให้มาตรฐานเนี่ยมันเทียบเท่ากับระดับสากลนะคะเป็นที่ยอมรับของโลกนี้ว่าสัตวแพทย์ไทยเนี่ยก็คือไม่ได้มีมาตรฐานหรือความรู้ความสามารถที่ต่ำกว่าประเทศ
ครับ อืม ครับผม อื่นๆเลย
อื่นๆเลยนะคะ
ครับผมใช่
แล้วก็อันนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการตอบโจทย์
ครับ
ความต้องการ ว่าสมมติว่าถ้าสังคมตั้งโจทย์ไว้ว่าสัตวแพทย์ที่ดีที่คุณต้องการเนี่ยคืออะไรเราคาดว่า สัตวแพทย์ในกลุ่มนี้
ครับ
หลักสูตรนี้เนี่ยน่าจะสามารถตอบโจทย์สังคมได
อืม้
นะคะแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นหัวใจหลักเลยคือต้องมีคุณธรรม
อืม
จริยธรรม
ครับ
แล้วก็มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพสัตวแพทย์นี้แล้วก็
ครับ
ความดีเนี่ยก็คือต้องแบบต่อเพื่อนร่วมงานด้วยต่อเจ้าของต่อผู้ร่วมงานต่อสังคมนะคะแล้วก็
อืม ต่อผู้ร่วมงานอืม
คุณหมอเหล่านี้ เราต้องการที่จะให้เขามีทักษะที่ดีที่เชี่ยวชาญมีความรู้
อืม
ความสามารถไม่ใช่เฉพาะความรู้ของตัวเองอย่างเดียวแต่อยากให้คุณหมอเนี่ยมีความสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ที่ได้มาให้กับ
อืม ครับ
บุคคลอื่นด้วยก็คือรุ่นน้อง
รุ่นน้องนิสิตอ่า
นิสิตนะคะ เจ้าของสัตว์หรือสังคมอย่างนี้อันนี้คือคาดว่าพวกนี้น่าจะเป็นทิศทางที่ตั้งใจไว้สำหรับหลักสูตรของเราค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับก็คงไปกันได้อีกไกลเลยครับเนาะเราก็คงน่าจะยั่งยืนพอสมควรเลยแหละครับที่จะทำให้ผลิตสัตวแพทย์ดีๆเข้าไปรับใช้สังคมแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือตอบโจทย์ในส่วนของ AVBC ด้วยเพราะเราต้องการความเป็นสัตวแพทย์สากล นะครับก็คือเป็นหนึ่งในพันธกิจที่เราต้องตั้งเป้าเอาไว้นะครับแล้วก็ที่ผมเอาเรื่องของสัตวแพทย์ประจำบ้านมาพูดคุยกันวันนี้เพราะว่า ของคณะเราเนี่ยบุคลากรสายสนับสนุนที่เป็นสัตวแพทย์เยอะมากๆนะครับแล้วก็หลายท่านเลยก็คือสนใจที่จะเข้ามาฝึกอบรมมาเข้าสู่หลักสูตรในส่วนของสัตวแพทย์ประจำบ้านตรงนี้กับพวกเรานะครับก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลให้กับคุณหมอนะครับของคณะเรานะครับเพื่อจะดำเนินการตัดสินใจเข้ามาร่วมงานตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับเป็นครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งนะครับ อาจารย์กิ๊กไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวเก่งด้วยนะครับนี่ผม เราสองคนเนี่ยเป็นสายรหัสกันมานะผมเป็นลุงรหัสนะครับเป็นลุงรหัสของอาจารย์กิ๊กนะครับตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตแล้ว ก็เลยแบบวันนี้ special จริงๆนะสำหรับ episode นี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณอาจารย์กิ๊กอาจารย์ทัศนีมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราเรื่องในส่วนของสัตวแพทย์ประจำบ้านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนคำถามท้ายรายการนะครับ ท่านที่ตอบถูกเป็นท่านแรกนะครับ มาลุ้นรางวัลกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ